ตัวนี้มันร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มือจับก็ไม่ร้อนนะครับตัวนี้เขาเรียกมือจับนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วมือนิ้วนะครับ ดันไปหนึ่งทีนะประมาณนี้ โอ้นี่นะครับครับมาพบกับผม ช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเนี่ยครับ หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมสั่งมาใน Shopee นะครับ ในราคา999 บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะครับ อันนี้ผมคือยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัดนะครับ ก็จะมี อันแรกนะครับ เป็นตะแกรงน่าจะเป็นตะแกรงรองนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับเมนูอาหารให้นะครับ เมนูอาหารให้ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับในการทอดนะครับ ก็มีซี่โครงหมูนะครับ ก็จะมีให้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ยี่ห้อ ABL มีมก.ด้วยนะครับผมมก.นะครับผมมีมก.ดูนะครับ ต่อไปเราก็จะแกะดูนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ABL ขึ้นนี้ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูแต่ละชิ้นกันเลยนะครับ แกะพลาสติกออกกันนะครับ ก็จะมีบอกอุณหภูมินะครับ180 200 200ทอดปลา200ก็จะมีเป็นรูปนะครับ แต่ละอย่างแล้วก็สเปคของอุณหภูมินะครับเป็นเซลเซียสนะครับผมอุณหภูมิ หน่วยเป็นเซลเซียสนะครับ แกะเลยนะครับ แกะพลาสติกก่อนนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ก็จะมีมก.แล้วก็ เป็นเนมเพจนะครับ บอกว่าใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับเราเวลาเราใช้ต้องดูสายไฟเราด้วยนะครับนี่นะครับผม โอเคนะครับ ดูรูปลักษณ์นะครับผม ดูรูปลักษณ์ครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ขนาด5ลิตรนะครับผมขนาด5ลิตร สีดำนะครับผม สีดำ5ลิตรสีดำนะครับ ผมสั่งใน Shopee นะครับ5ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือตัวหม้อ ใส่ อาหารของเรานะครับ มาดูก็จะมีนี่นะครับตะแกรง ครับ ล้างก่อนนำมาใช้นะครับ เวลาล้างไม่ต้องใช้สกอตไบรท์นะครับ เอาซันไลต์แล้วก็ เป็นฟองน้ำลูบๆออกแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีสารเทฟลอนเคลือบอยู่ป้องกันการติดนะครับ ดูวิธีถ่ายนะครับ ก็ น่าจะอย่างนี้นะครับเนี่ยใส่วางไว้ครับผมเห็นไหม ดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น บ่ายนะครับ ก็วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ไก่ อาหารเรานะครับผม อย่างสมมุติว่าผมจะทอดปลานะครับ ก็นี่นะครับผม ก็จะมีอุณหภูมิ200ปรับไป15นาที ถึง20นาทีนะครับ เห็นไหม ตัวนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับผมมาดูโหมดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวแรกนะครับ คือตัวปรับอุณหภูมิเป็นหน่วยเป็นของ เซลเซียสนะครับเซลเซียสแล้วก็ตัวนี้คือมิล เป็นนาทีนะครับ เป็นเวลา สมมุติว่าเราจะใช้ ทอดปลา200เซลเซียสนะครับ แล้วก็ปรับมาที่200มันจะบอกนาทีนะครับ15นาทีแล้วก็ปรับแล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้ถึง30นาทีนะครับ คือครึ่งชั่วโมงครับ ก็จะมีตัวเลข0 5 10 15 20 25 30นะครับ ถึง30นาที ตัวนี้ก็จะบวกเป็นหน่วยเซลเซียสครับ ตั้งแต่0ถึง200นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ เราควร ศึกษาคู่มือก่อนการใช้งานนะครับ ก็เปิดก่อนใช้งานนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ และอายุการใช้งานของหม้อ เดี๋ยวเรามาดูข้างในของ ตัวนี้นะครับผม กระทะทอดไร้น้ำมันนะครับหม้อทอด ไร้น้ำมันนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับ ดูนะครับ ผมเอานี้ลองไว้นะครับ ข้างในก็เป็นขดลวดนะครับ เป็นขดลวดเห็นไหมครับ นี่แค่นี้นะครับเป็นขดลวด ก็จะมีพัดลมอยู่ข้างในนะครับ ไว้สำหรับ พัด เพื่อจะให้ ความร้อนกระจายนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังนะครับดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะนี่ครับ เป็นตัวระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ครับเป็นตะแกรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการทอด ไก่นะครับ ให้ดูตัวนี้คือ5ลิตรนะครับ ตัวนี้สำหรับ5ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ แผ่น เขาจะมีแผ่นกระดาษให้นะครับเป็นเมนูอาหารนะครับ เป็นเมนูอาหารนะครับ ก็จะมีวิธีบอกนะครับ เวลาในการ ใช้เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็ส่วน ผสมนะครับก็จะมีนี่นะครับผม ก็จะมีหน้าหลังเลยนะครับหน้าหลังเลย อย่างเราจะทำซี่โครงหมูนะครับก็จะมีเวลาให้นะครับอุณหภูมิ200เซลเซียส เวลา5นาที แล้วอบต่อ5นาทีส่วนผสมก็จะมีซี่โครงหมู200กรัมพริกไทยกระเทียมนี่นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ เนี่ย แล้วก็ทำตามเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทดลองการใช้งานโดยการ ทอด น่องไก่ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ ต้องล้าง นะครับโดยฟองน้ำนะครับ ห้ามใช้สกอตไบรท์ขัดนะครับอันนี้ผมล้างมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองทำ ไก่ ทอด ไร้น้ำมันดูนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับต้องใช้ปลั๊กที่ ได้มาตรฐานหน่อยนะครับเนื่องจากกำลังไฟฟ้าตัวนี้ 1,300 วัตต์นะครับจะกินกระแส เยอะนะครับผม แล้วก็ตั้งที่เหมาะสมนะครับให้อากาศถ่ายเทได้นะครับ เราก็ต้องตัวนี้นะครับ ลอกพลาสติกออกให้หมดนะครับ ลอกพลาสติกออกให้หมดเลยนะครับรอบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำเลยครับ ตัวนี้ 5.5 ลิตรนะครับ จะใส่ลงไปครับ สอดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กครับ ห้ามมือเปียกนะครับผมห้ามมือเปียก ปลั๊กแล้วก็กดสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นน่องไก่นะครับผมจะปรับที่ดูตัวนี้นะครับผม200ตัวนี้ อุณหภูมินะครับ200เซลเซียสนะครับเวลา ก็จะประมาณสัก22นาทีนะครับผมจะปรับตัวนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นนาฬิกานะครับจะมีเสียงดังหน่อยครับเราปรับไปนะครับ15นะครับ เราปรับไปเลยนะครับเอาสัก20เอาผมปรับไป20นะครับ ก็จะมีขึ้นนี่นะครับผม เนี่ยขึ้นให้เรานะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังเสร็จนะครับผม ไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟบอกสถานะนะครับ ตัวนี้มันจะ ติดติดดับดับนะครับเป็นปกตินะครับเนื่องจากจะรักษาอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิสูงตัวนี้ จะดับนะครับ ไฟจะมีหลอดไฟมีแรมอยู่2ตัวนะครับ ตัวแรกคือเปิดมาจะติดนะครับแต่ตัวนี้คือตัวรักษาอุณหภูมินะครับ จะติดติดดับดับเพื่อรักษาอุณหภูมินะครับผมไฟตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ในโทรศัพท์อาจจะ ไม่ชัดนะครับจะเป็นไฟสีเขียวก็ไฟสีส้มนะครับเห็นไหมดับแล้วนะครับผม มันจะรักษาอุณหภูมินะครับเป็นปกตินะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สักประมาณ2นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อาหารเราจะเป็นยังไงนะครับ ข้อควรระวังครับก็คือตัวเครื่องมันจะร้อนนะครับผมอ่านในคู่มือคืออย่าจับนะครับ ให้มันดับแล้วก็ถอดปลั๊กแล้วก็ ตัวเครื่องมันจะร้อนนะครับผมก็ควรระวังนะครับ ตัวนี้พอถึงเวลา มันจะตัดโดยอัตโนมัติเลยนะครับไฟจะดับหมดเลยนะครับผม อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีเสียงดังด้วยนะครับดังเต้งขึ้นหนึ่งครั้งนะครับให้เรารู้ว่าเสร็จ สิ้นนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะปิด สวิตช์ก่อนนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้มันร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มือจับก็ไม่ร้อนนะครับตัวนี้เขาเรียกมือจับนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วมือนิ้วนะครับ ดันไปหนึ่งทีนะครับประมาณนี้ โอ้นี่นะครับ ดูแล้วไม่ สุกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ผมจะเพิ่มเวลาไปอีก5นาทีเดี๋ยวจะกลับด้านนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างจะไม่ค่อยสุกใช่ไหมครับเห็นไหม เห็นนะครับผม ตั้งไป20นาทีนะครับ ตามคู่มือเขาบอกนะครับถ้าเครื่องเย็นต้องเพิ่มไป3นาทีนะครับอันนี้ผมไม่ได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะอบเพิ่มไปสัก5นาทีนะครับ จะพลิกกลับด้านนะครับ อันนี้ผม กลับด้านของ อาหารแล้วนะครับ ในคู่มือเขาบอกถ้าเครื่องเย็นเราจะเพิ่มไป3นาทีนะครับ อย่างเขาบอก20นาทีเราต้องเพิ่มเป็น23นะครับเดี๋ยวเราจะ กลับด้านเราจะเพิ่ม อบอีกครั้งนะครับ แล้วก็เปิด สวิตช์นะครับ ผมจะเพิ่มไปสัก5นาทีนะครับ ก็บิดตัวนี้นะครับ5นาที อันนี้นะครับผม ไฟจะขึ้นทั้ง2ตัวนะครับ ตัวนี้คือไฟบอกสถานะนะครับ อาจจะติดติดดับดับนะครับเป็นปกตินะครับเดี๋ยวเราอีก5นาทีเรามาดูกันนะครับ หลังจากเราเพิ่มเวลาอีก5นาทีนะครับครั้งที่2ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอานิ้วโป้งนะครับ ดันมานะครับ นี่นะครับผม หลังจากที่เรา ทอดเพิ่มอีก5นาทีนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สุกแล้วนะครับผม สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา กินเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่มาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ